ฮัลโหลสวัสดีครับในพวกผมใน มิสเตอร์ เอฟ จี Gamer โอเค วันนี้ รับใช้ลุงเพื่อดู โอเคไปเลยรับใช้ลุงกันได้เลย เออภารกิจวันนี้คือเดี๋ยวไปดูกัน อ้อนี่มัน มารับใช้ลุง อ้าวสวัสดีคุณผู้ชม วันนี้ผมชื่อ ฟิล์มคุงนะครับ สวัสดีครับ ลุงสาร โอเคครับผมไปก่อนนะครับ ผมจะแนะนำ ลุงทั้งหลายที่ผมรู้จัก นะ สวัสดีลุงแชมป์ สวัสดีลุงน้อย นี่ลุงจะเป็นภารกิจให้เดี๋ยวมาหาลุงตอนเที่ยงนะ สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาหานะครับ โอเคครับ ก็ ลุงก็จะมีภารกิจให้ผมนะครับไปหาลุงเซนดิสดีกว่า โอ้ลุงเซนดิสจ้าอยู่ไหนจ้า อืมอ้าม อืม เบาๆหน่อย ลุงทั้งหลาย สวัสดีครับลุงแซนดิสเออขอโทษครับลุงแซนดิส มีอ่าน อ่านโอ้หิว หิวจัง เฮ้ย มันคือลูกนะ โอ้ยเสียงตุ๊กแกน่ากลัว โอเค นี่ก็เป็นเวลานานมาก วันนี้ลูกโอ้ยตัวโอ้ยจะตีลงขอโทษครับ โอเค นี่ตุ๊กแกเดี๋ยวจับ ฆ่าด้วยดาบ ในตำนานนี่ ดาบนี้ในตำนาน โอเคไป หาป้าธันวาแป๊บ หวัดดี วันนี้ อยู่กับป้าธันวานะป้าจะเฮ้ยป้าธันวาไม่สอนทำอาหารหรอก ก็อะไรมาสับสับโอเค ก็จะใช้ตัวโกงไอตัวเอ็มมา แต่แล้วอืม เออเออ ไม่ใช่ เอ็ม ซี มาส เอ็นไปหาลุงแฟงดีกว่าลุงแฟง เฮ้ยอย่าเข้ามานะ อะไรอ่ะ จะต่อย โอ้จะต่อยอืมอืมอืมต่อย มองหน้าอืมเฮ้ยเอาชุดลุงไปใส่ได้นะ โอ้ขอบคุณครับอืมนี่โอ้ยลุงให้ชุด เอาโอเคเอาดีกว่า เออขอให้ชุดเราแล้วก็เอาสิ โอ้ยเฮ้ย ลุงแปลว่าผมมีชุดอยู่ที่บ้านของลุงแซนดิสแล้วอ่ะ ก็เอาเถอะเฮ้ยคืนดีกว่า เอ้ยคืนนะ เออ เฮ้ยไปนอนดีกว่ามืดแล้ว เอ้าอุ้ยเธอ มืดแล้วมานอนเร็ว มานอนดีกว่าเอ้าอย่าเพิ่งนอนสิ ไม่ให้นอนแบบนี้ ค่ะเฮ้ย ครอก็ เออนอนสบายจัง เออ โอ้เช้าที อืมแล้วเป็นพระอาทิตย์ที่สดใส อู้ นี่มันอาหารที่อร่อย โอ้นี่เพื่อนของลุงเหรอ ใช่ใช่ เฮ้ยลุงแซนดี้จะตาย มีเสียวมาก อุ้ยลุงแซนดี้จะตายต้องช่วยลุงเฮ้ย เฮ้ยกับฆ่าลุงไปแล้ว เราต้องช่วยลุง นี่รับใช้ลุงหน่อยไปตีลุง เออบายาในตำนานใส่ ยอเป็นไงลุงเลือดเต็มยัง อุ้ยยังไม่เต็มเหรอ ได้เลยลุง เราจัดให้โย มันคือยาในตำนาน ลุงเอาไปเจ้า เอาเลือดเต็มแล้ว เออ อาหารเช้ามันอิ่มจริงๆเนี่ย โอเค ไปหาลุงสารก่อน ลุงสารบอกว่าจะให้อะไรทำ อุ้ยลุงโซโลทำอะไรอยู่น่ะลุงโซโล อุ้ยอย่าดูเลย ลุงโซโล่ ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้แต่เราจะไม่ยุ่งเขา เพราะเขาใจร้าย เออฉัน จะให้นายมีแชมป์เหรอ มีแชมป์มาบ้านฉันทำไมเหรอ อืมผมจะมาหาลุงสารลุงสารอยู่ไหมอยู่สิ โอเค เข้าไปกันเลยครับ โอเคอยู่ลุงสารอยู่โอ้โหลุงสารรวยมาก พอดีลุงสารรวยหรือเปล่ารวยสิ โอเคฉันจะให้นายไปหาเอ็มล่อนะ เออลุงสารเอ๊ะผมให้ อันหนึ่ง เอ้ยกูพูดเร็วเร็วฉันขอ ขอสุดๆเลยอยากได้สุดๆนี่ทีบทีบ ทีบเพื่อเอา ขอ ขอเอ็มล่อนั้น เอาไปสิ อุ้ยฉันจับเอ็มล่อได้ โอ้ ลุงสารไม่ต้องการแล้ว เอ็มล่อ เฮ้ย ลุงสารต้องการอ่ะ โอเค ลุงสารต้องการ ต้องการ ไก่นะครับ การไก่ สองตัวให้เขานะครับภารกิจก็คือฆ่าไก่สองตัวนี่ไง เอ็ม ซี ไม่ต้องการแล้วนะ โอเค เราคงจะสร้างสะพานไป ไม่เราไม่ได้สร้างสะพานสิ โอเค ฮึบฮึบ ฮึบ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  เย้ โอ้ไปหาพี่ คาชิกิแป๊บพี่คาชิกิอยู่ไหม เยอะเยอะ อะไรเหรอ อืมพี่คาชิกิ เป็นไงบ้างสบายดี โอเค ฉันต้องการไก่นะ ให้แม่งไก่อะไรเร็วน่ะ เอ้ยไก่น้อยไม่ค่ะค่ะสดีดี เจ้าไก่ โอ้ยฉันแกะเฮ้ย ไม่ใช่ไก่โอเคฆ่าแกแล้วกัน กูบอกว่ากูแกะ กูไม่ได้ไก่ ได้ต้องการไก่ ไก่จ้าอยู่ไหนจ้า ถึงการเจ้ามากโจโจ โจเอ้ยเอ้ยแหลกแหลกแหลกเหลือเกิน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  แหลกเหลือเกิน ไก่น้อยไม่สปอนสปาเกิดมั่ง ไม่เกิดเลยเหรอไก่น้อยเฮ้ยเฮ้ย พระอาทิตย์น่าจะมีไก่ ให้เรา หมามีหรอกเนาะ มีแต่น้องแกะ ว่าตาธันวาน่ะจะมีของ โอ้ข้างๆบ้านป้าธันวามีไก่ เย้ไก่สองตัว หนึ่งกันเกมมาก โจ้ ฆ่าแกได้แล้ว อีกตัวหนึ่ง แกต้องตายโจ้ มันนี่เลย มันให้เอาไปลงให้เอาไปลงศาลเลย ไปศาลพี่วานพี่โกย อุ้ย ไอ้นาพัง ช่างเถอะ อยากกินไก่อยากเคี้ยว เย้เย้ ไปกันไปกันไปกัน ไปกัน ไปกัน โอเค โอ้ถึงแล้ว กระโดดลงไปโย มาถึงแล้วเหรอ ไก่ล่ะ อยู่ในกล่องเอาใส่ในกล่องด้วย ได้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 แล้วครับได้แล้วครับ อืม ใส่ไว้ในกล่องทั้งหมด นี่เอาประดับครับ สำหรับ เอาประดับบ้านไงโอเค อ๋อ ผมใส่ แถมมันรอด้วยนะ ให้มันรอให้นะครับ โอ้ขอบคุณขอบคุณมาก โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ลุงแซนดิสด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปพบกับลุงแซนดิสด้วยแล้วกันนี่มาหาลุงแซนดิสเร็ว กระมือเลยน้อง นอนหูจริงแล้วเนี่ย เก็บแป๊บ โอ้นอนดีกว่า โอ้นานๆนอนที่สบายนะ ฮ่าตื่นอีกแล้ว ขอกินนมสักแก้ว อู้ขอกินนมนะครับโอเคได้ เก็บไว้ได้ด้วยเก็บไว้ดี โอเค ก็มาพบกับลุงแซนดิสอีกนะ หนูๆทั้งหลายฮ่าฮ่าฮ่าลุงแซนดิสเนี่ยผมเกรียนนะ จะบอกไว้ให้ รอยังสัตว์ไซตามะน่ะ เกมโซเดพวกเด็กทั้งหลายอ่ากดไลค์ให้มิสเตอร์แซดเอฟจีเกมเมอร์ด้วยนะและกด subscribe ให้ มิสเตอร์แซดเอฟจีเกมเมอร์ด้วยนะไอเด็กโง่ทั้งหลายฮ่าฮ่า